ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมลและรายการสวยศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาไกลกันถึงเชียงใหม่เลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Dr.Danai Clinic นะคะ ก็เป็นคลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้เนี่ยเมลจะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับของสาวสวยท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมีผิวหน้าที่ยกกระชับ หน้าใสผิวฉ่ำวาวนะคะ ก็ต้องมาดูคลิปวันนี้เลยค่ะว่าแล้วก็เปิดตัวเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพลอยนะคะพลอยพัชชาค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยจะพามาดูเคล็ดลับความสวยของคุณพลอยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดนัยประดิษฐ์สุวรรณนะครับ เป็นแพทย์ประจำของ Dr.Danai Aesthetic Clinic แล้วก็ ดี ไอ เอ Clinic จังหวัดเชียงใหม่ครับ
คือช่วงนี้คุณพลอยบอกว่ามีปัญหากังวลเรื่องผิวหน้านะคะ กังวลเรื่องอะไรบ้างคะ
ผิวหน้านะคะหลักๆก็คือผิวหน้าแห้งนะคะแล้วก็มีริ้วรอยจากรอยหลุมสิวที่เคยเกิดสิวตอนเป็นวัยรุ่นนะคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็คือเห็นชัดกว่าเดิมอีกแล้วก็มีเรื่องของใบหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับค่ะ
สำหรับปัญหาเรื่องผิวนะครับ ตอนนี้เรามีตัวตอบโจทย์ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ คือการฉีดสารเติมเต็มที่เรียกว่า Swiss Filler ไปบนเนื้อของผิว สามารถปรับปรุงคุณภาพผิวได้ถึง สี่ ลักษณะเลยนะครับ คือ หนึ่ง ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้น สอง ผิวจะดูอุ้มน้ำนะครับ ดูมีสุขภาพนะครับ และทำให้รอยหลุมสิวของพลอยเนี่ยเลือนลางลงได้นะครับ ส่วนปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยในวัยนี้หมอดูไม่ได้เยอะมาก ซึ่งคุณภาพผิวที่ดีอย่างนี้นะครับ ในวัยขณะนี้หมอแนะนำการใช้ตัวโบเจนใหม่ ซึ่งเป็น botulinum toxin มาจากประเทศเยอรมนี เราจะฉีดเทคนิค X Beauty นะครับ การฉีด X Beauty เนี่ยนอกจากทำให้เรื่องของความกระชับเนี่ยดีขึ้น ก็จะทำให้ลักษณะของขอบความคมชัดของขอบหน้าดีขึ้นด้วย และทำให้คอดูเรียวเล็กลงด้วยครับ ผลจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นหลังจากการฉีดผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
แล้วมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรยังไง
เราจะแนะนำให้ทำซ้ำช่วง สี่ถึงหก เดือน ส่วนเรื่องของการเติมตัว Belotero Revive หรือ Swiss Filler ไปในผิวเนี่ยหมอแนะนำให้ทำเป็นโปรแกรมนะครับ ให้ทำอีกครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากนี้นะครับ เราอาจจะฉีดอีกหนึ่งครั้งห่างไปสักครึ่งปี
ฟังแล้วเนี่ยอยากตามไปดูความสวยนี้แล้วค่ะ พร้อมไหมคะ
พอมากๆเลยค่ะ
อ่ะคุณพลอยพร้อมคุณหมอพร้อมไปกันค่ะ
อ่าไปกันครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถามคุณพลอยกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
มีแค่แบบปวดๆตอนดันยานิดเดียวแล้วพลอยก็ไม่ได้ใช้ยาชาด้วยค่ะ
ทำอะไรไปบ้างคะคุณหมอ
ก็ในเคสนี้หมอใช้ตัวโปรเจนใหม่คือซีโอมินนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบ unit เรื่องของความไม่กระชับแล้วก็หย่อนคล้อยของโครงสร้างของหน้าล่างเนี่ยหมอจะใช้เทคนิคที่ชื่อ X Beauty ก็คือการใช้โบเจนใหม่หรือว่าซีโอมินเหมือนกันนะครับในโดสประมาณ ห้าสิบ unit คือข้างประมาณ ยี่สิบห้า unit การฉีดอย่างเงี้ยจะเริ่มออกฤทธิ์ในช่วง สามถึงห้า วัน แล้วเราจะเริ่มเห็น clinical result จริงๆในช่วง หนึ่ง อาทิตย์ และ result จะอยู่ยาวไปถึงประมาณ สี่ถึงหก เดือน สิ่งที่น้องพลอยจะได้เห็นคือขอบหน้าดูคมชัดขึ้นนะครับลำคอดูเรียวแล้วก็ดูเล็กลง ส่วนประเด็นที่ สอง ก็คือเรื่องของคุณภาพผิวนะครับหนึ่งในอาวุธสำคัญก็คือการใช้ Swiss Filler หรือในวันนี้เราใช้ก็คือตัว Belotero Revive ซึ่งผมใช้ Product ข้างละแค่หนึ่งซีซีเรายังเจียดส่วนเล็กๆด้วยครับมาแก้ acne scar บริเวณของสันจมูกเพื่อทำให้ดูส่วนของหลุมเนี่ยถูกยกขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยดู glowing ดูสว่างใสดูเรียบเนียนขึ้นนะครับพร้อมกับมีความชุ่มชื้นด้วย
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความกังวลของคุณพลอยเลยนะคะ สวยครบจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรูปกันว่าแบบ before after เนี่ยเปลี่ยนไปขนาดไหนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เมลพาเพื่อนๆมาดูเคล็ดลับความสวยของคุณพลอยนะคะ เรียกได้ว่าก็คือครบถ้วนจัดเต็มเลย ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอดนัยนะคะ รวมถึง Dr.Danai Clinic ด้วยที่ให้ความรู้แล้วก็ข้อแนะนำได้แบบละเอียดมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำสวยนะคะ ก็สามารถจะ walk in เข้ามาที่คลินิกได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็ส่งรูปมาทางไลน์หรือว่าแชทเพจของคลินิกได้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของแท้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวสารเติมเต็มตัวโบเจนใหม่นะคะ หรือว่าเครื่อง Ulthera ซึ่งเพื่อนๆสามารถเช็คผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เมิร์สคลับไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตตัวโลโก้ Beauty Duo Clinic นะคะ ที่ด้านหน้าคลินิก ถ้าเกิดว่าคลินิกไหนที่มีโลโก้แบบนี้นะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าเขาใช้โบเจนใหม่ควบคู่กับ Swiss filler นะคะ สองตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้รวมกันนะคะ ก็จะเป็น Treatment ที่ทำให้เราสวยได้แบบมาตรฐาน แล้วก็คุ้มค่าทั้งในเรื่องของเงินแล้วก็เวลามากกว่าเดิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมลและรายการสวยศาสตร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ รอติดตามด้วยว่าเราจะพาไปทำสวยที่ไหนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย